ก่อนหน้านี้อเลซานโดรนมักบอกเพื่อนๆว่าจะไปโคลอมเบีย ดังนั้นสองคนจึงคิดว่าการหายตัวไปกระทันหันของเขาคนรอบข้างคงไม่สงสัยมากนักทว่าขณะนั้นภาวะซึมเศร้าของมาริลีนรุนแรงมาก เธอรับแรงกดดันทางจิตใจหลังการทำร้ายไม่ไหวจนล้มเหลวทางอารมณ์ในวันที่ 31 กรกฎาคมโทรแจ้งตำรวจมอบตัว ปัจจุบันทั้งสองถูกจับแล้วเด็กทารกวัยไม่กี่เดือนในบ้านก็ได้รับการดูแลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโลเรนายอมรับสารภาพในทันทีกระบวนการพิจารณาคดีกำลังดำเนินอยู่โดยโลเรนาถูกสงสัยในข้อหาฆาตกรรมและซ่อนเร้นศพส่วนมาริลีนถูกสงสัยในข้อหายุยงให้ก่อกระทำฆาตกรรมแม้อเลซานโดรนจะเป็นคนเลวแต่โลเรนาผู้เป็นแม่ก็ทำร้ายลูกชายแท้ๆของตนเองหลังถูกคุมขังสภาพจิตใจของเธอเคยพังทลายทว่าที่การไต่สวนเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2025 เธอกลับกล่าวประโยคหนึ่งที่สะเทือนใจว่ามาริลีนคือลูกสาวที่ฉันไม่มีสายเลือดร่วมด้วยมีรายงานระบุว่าเมื่อโลเรนายังสาวสามีก็โมโร่ยไร้ความรับผิดชอบและทอดทิ้งแม่ลูกไปดังนั้นการที่เธอจ้วงมีดในครั้งนี้บางทีอาจเป็นการปกป้องตัวเองในวัยเยาว์ก็เป็นได้